ก็คือวันที่ผมจะได้เห็นหน้าลูกสาววันแรกครับผมเครียดเครียดนอนเครียด เครียดเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครดินทากูวะใครดินทา Record สามสองหนึ่งสวัสดีมากครับผมและแล้ววันนี้ก็มาถึงครับผม วันที่ลุกจากเตียงนะฮะมาหาอะไรทำกินนะฮะทำเปิดช่อง YouTube ด้วยแหละและคลิปแรกวันนี้นะผมเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากอันนี้คือแบบเก็บความลับไว้เซอร์ไพรส์ทุกคนเลยก็คือวันที่ผมจะได้เห็นหน้าลูกสาววันแรกครับผมวันที่ผมจะได้เห็นหน้าลูกสาววันแรกครับผม นั่นก็คือวันที่คลอดนั่นเองตัวผมเองเนี่ยตื่นเต้นนะแต่มีคนตื่นเต้นมากกว่าผมนะแบบว่าบรรดาแม่ๆฮะทำเตียงนอนไว้ให้อะเห่อสุดๆอะลูกโป่งลูกโป่งมาเต็มอะตื่นเต้นไหมครับผมวันนี้
ตื่นเต้นสิ กำลังเก็บกระเป๋าอยู่
กลัวไหมกลัวโดนโดนผ่าคลอดอะ
กลัวน่าจะเจ็บนะ
ผ่าคลอดอะไม่ตอนแรกอะอยากได้คลอดธรรมชาติแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยฮะแล้วแบบว่าเรากลัวแฟนเราปวดท้องตอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีหมอหมอก็บอกงี้นะผมก็เลยตัดสินใจผ่านัดวันผ่าก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบพฤษภาคมผมตอนนี้ประมาณตีห้าตื่นเช้าเนี่ยเบลอเบลอตื่นเช้าไม่เคยตื่นเช้าอย่างนี้มาก่อน
นอนหรือยังก่อน
ใช่ เพราะหมอนัดหกโมงนะเดี๋ยวเราไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไงผมตื่นเต้นมากๆที่สุดในชีวิตเลยเชียวตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักหกโมงผมก็ออกกันแหละเดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของเพราะเราต้องนอนสี่วันสามคืนเราไปดูกัน อีกทิ้ง
เจอกันที่โรงพยาบาลเนี่ย
อีกทิ้ง นะตอนนี้ก็ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูห้องกันนี่ฮะคุณปุกกี้คนใช้ที่บ้าน <laughs> ห้องเป็นห้องแยก วี ไอ พี ปั๊บปั๊บเป็นแยกห้องกันนะเพราะว่าเดี๋ยวให้แม่มานอนเฝ้าเพื่อนๆด้วยเพราะเราไม่ค่อยรู้อะไรมากตอนนี้ก็น้องมี่ก็ไปรออยู่ในห้องผ่าแหละเขาบอกว่าลูกออกมาก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งเข้าไปดูได้นะแต่ว่าต้องอยู่ริมกระจกว่ามันมาตรการโควิดแล้วก็มี่ต้องรอทำแผลอีกประมาณสักสามชั่วโมงจะได้ออกมานะแล้วก็รอนอนรอให้ถึงเก้าโมงครึ่งรอไปดูหน้าลูก ไปรอดู นะฮะมาเอาของให้มามี่กลับไปห้องนะฮะเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิ
<laughs>
<laughs> กลัว
ไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวสบายกว่านี่สบายกว่าข้อเด็กอีก
เขาบอกว่าต้องนอนตัวเป็นกุ้งเนี่ยแล้วก็ฉีดยาเข้าข้างหลัง
เหรอ กุ้งเทมปุระได้ปะ หรือเป็นกุ้งแบบไหน
เออหิวอ่ะหนูหิวอ่ะ
กุ้ง นอนแบบกุ้งแม่น้ำไงนอนแบบ
ไม่นะ
นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปรอที่ห้องกันนะฮะแล้วก็จะได้เจอลูกประมาณสิบโมงพอดีอันนี้ก็ใกล้เข้าห้องผ่าตัดแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่ได้เจอหน้าลูกอ่ะเขาบอกอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าพี่ได้เจอหน้าลูก
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ให้หนูเข้าเพราะว่าหนูยังไงนี่อยู่เป็นแผลผ่าตัดต้องนอนดูอาการแผลก่อนเขาบอกว่าหนูหน้าตาไม่ไม่ไม่นี่ด้วยเลยไม่ให้เข้า
ใช่หนูต้องนอน ไม่ใช่
บอกพี่หน้าตาดีให้เข้าไปดูได้ คุณแม่ออกมาแล้วเป็นไงบ้างหน้าลูก
น่ารักไงน่ารักเหมือนเราสองคนอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหน้าลูกเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อยู่ในตู้อบครับแต่ว่าพยาบาลถ่ายรูปมาให้ดูแหละตื่นเต้นลูกขาวจั๊วะเลย เราลืมบอกทุกคนเลยว่าลูกเราชื่ออะไร
น้องชื่อเล่นชื่อเปเปอร์ค่ะ
ชื่อจริงนะครับ
น้องฮาน่าค่ะนามสกุลอาคมนามสกุลพ่อเขา
<laughs> เออฮาน่านะฮะตัดโอออกก็กลายเป็นฮาน่าฮะตอนแรกจะ
ความหมายร้อยล้านพันแปด
พูดความหมายเยอะมากฮาน่าภาษาญี่ปุ่นแปลว่าดอกไม้ภาษาเมารีแปลว่าความหวังแล้วก็ชื่อน้องเปเปอร์เพราะว่า
ปกป้องไง
<sighs> ปอปลาปอปลาเหมือนกัน
ไม่มีอะไรเลย
ปอปลาปอปลาเหมือนกันแล้วก็เปเปอร์แปลว่ากระดาษมันไม่มีความหมายแต่ว่าจริงๆแล้วเราแบบว่าอยากให้มันเป็นความหมายที่แบบว่าเอาไว้ให้เขาแบบว่าบันทึกเรื่องราวอะไรอย่างนี้แหละก็เลยให้ชื่อเปเปอร์ก็โตมาแล้วก็มีชื่ออะไรของเขาอีกแหละแบบว่าแต่งเองอ่ะแถวว่าเรียกชื่อตอแหลอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีแน่นอนแล้วนี่จะกินข้าวด้วยตอนไหน
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เช้าเหรอ
พี่ห้ามสั่ง เค เอฟ ซี มากินนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่รู้ไหมว่าตอนหนูจะผ่าคลอดใช่ปะหนูบอกหนูปวดปวดท้องแล้วหมอถามว่าปวดยังไงคะหนูบอกว่าหนูหิวข้าว
ทำไมอ่ะ ขำเลยดิหมอ
ใช่เขาบอกทุกคนหิวหมดเลยตอนเนี้ย
เหรอแล้วตอนนี้ทามรู้สึกเลยเหรอ
ไม่มีเลย
รู้สึกไหม
ไม่เดี๋ยวมันต้องหา
รู้สึกไหม
ไม่
<laughs>
พี่ถามว่าหนูรู้ว่ามันเจ็บแล้ว
ดีดนิ้วเมื่อกี้ดีดนิ้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้ลูกออกจากเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือเขาจะพามานี่ใช่ปะ
ไม่เราเดี๋ยวพี่พี่พี่ไปหาคนเดียวหนูได้เจออีกทีตอนที่เขาให้ฝึกอาบน้ำแล้วก็ฝึกเอาลูกเข้าเต้าเขาบอกงี้นะเดี๋ยวรอลูกออกจากตู้อบนะอะไรจะไปดูชัดๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเห็นแค่แบบว่าในตู้อบอ่ะมันแบบมันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวรออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงห้องห้องเด็กเนาะว่าเขาออกมาหรือยังถ้าออกมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ
อ๋อ
ไป ครับตอนนี้ออกมาเจอหน้าลูกแล้วนะฮะจริงๆไม่ใช่อะไรจริงๆหลับหลับไปทั้งวันเพิ่งตื่นหกโมง
หลับน่ารัก
พี่ดิวมาด้วยเลยมาดู
อันนี้เดี๋ยวจะเข้าทำนมต่อเลยไหม
ทำนมทำนมต่อเลย <laughs> ยัง นมยังไม่ขึ้นเลยแค่ทำนมไปแล้วน่ารักมากนะฮะ นี่โอ้โห เครียดเครียดนอนเครียด เครียดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิด
ใครดินทากูวะใครดินทากูวะ
อุ๊ยเราดูน้องข้างๆดิ
โอ้ข้างๆนี่เกาหลีเลย
แฝดหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ไม่แฝดไม่แฝดคนละคนกัน
อ๋อ คนละ
ไปเราไปหาคุณเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคุณแม่กัน
โอเคไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใกล้ๆกันต่อเนาะเพราะตอนนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเพิ่งเกิดมาแต่ตอนนี้เห็นชัดที่สุดแล้วล่ะเดี๋ยวเอาใน story ลงไปให้ดู อ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วอาบน้ำท่าด้วยนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะฮะได้เจอหน้าแบบใกล้ๆเพราะว่าถ้าถ้ามี่เดินได้อะไรได้เงี้ยเขาจะพาไปหาไปฝึกอาบน้ำไปฝึกอุ้มอะไรเงี้ยนะฮะยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมของผมลงลงทั้งสองช่องทางเลย Facebook YouTube ด้วยนะฮะจริงๆทำมาให้เอาไว้แบบว่า
ไอตัวเล็กดู
เออให้ให้ให้เปเปอร์เขาไว้ดูตอนโตนะครับเผื่อแบบว่าผมหรือว่ามี่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาได้ย้อนกลับไปดูได้จะได้แบบว่าไม่คิดถึงกันมากในอนาคตเนาะทำบันทึกไว้ดูให้ลูกดูด้วยก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นดีนะครับว่าจะได้เจอหน้าลูกใกล้ๆหรือเปล่าน่าจะจบที่พรุ่งนี้แหละเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราว่ากันพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันก่อนพักผ่อนก่อน บ๊ายบาย มาตื่นแล้วครับผมแต่คนอื่นตื่นตั้งนานแล้วตอนนี้ก็สิบโมงกว่าเอ้ยสิบเอ็ดโมงแล้วเพิ่งตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้แม่ ไป ก็ได้ step หนึ่งแล้วฮะ จะได้ไปดูลูกที่ห้องห้องห้องเด็กเนาะ เดี๋ยวถ้าเดินได้คล่องแล้วเดี๋ยวบอกพยาบาลนะเขาจะพาไปนะฮะ รอลุ้นกัน ไปเตรียมตัวอาบน้ำ อืม สักหนึ่งแง ยังไม่อยากตื่นไง ง่วงไง ปากแหลมเปี้ยวเลย ว่าไงเพื่อน อาบน้ำไหม ทำปากอู้หูทำไมทำปากอู้หูทำไม <laughs> ไม่ทำปากอะไร <laughs> ทำปากอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย เปิดดูดิ เปิดปากดูหน่อย
ไม่เอาเหมือนเกิน
เปิดดิเปิดดิ <laughs> ดูทำปากเขา ไปเราอาบน้ำเปลี่ยนชุด เฮ้ย ยิ้ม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  อยากอาบน้ำเหรอ อ้าวหลับ คนละบุคลิกนี่หว่า เอ๊ ได้อุ้มแล้ว
ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยอ่ะ
เจ้าปีเตอร์
ขี้ร้อง ขี้วีนอ่ะ
ปากนี้จมูกหน่อย ด้วย
<laughs>
มีฟันขึ้นปะวะนะ
ยัง
แต่แต่แต่
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งเลย
อืม ตาแป๋วมากเลย ดีใจดีได้อุ้มลูกแล้ว
<laughs>
เตรียมเรื่อง
ก็เรียบร้อยฮะ เจอหน้าลูกใกล้ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีใจมาก ทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่า GoPro ก็แบบกระพริบกระพริบ ก็เลยใช้มือถือถ่ายแทนนะฮะ วันนี้ก็เท่านี้นะ
ใช่แค่นี้ก่อน
ฝาก subscribe ช่องผมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม จะทำอีกเรื่อยเดี๋ยวเราเจอในทีตอนสัก อืม รอพากลับบ้านเนาะ
ใช่พาน้องกลับมา
แล้วไปถ่ายกันอีกทีหนึ่งโอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย